เดินแล้วครับเพชรพรหมเมศ พรมงคลรัดไว้ตีขวามาเพชรพรหมเมศคล้องแล้วตีซ้ายซ้ายมาเพชรพรหมเมศ นี่ครับบีดมาเตบขวาที่หนึ่งเพชรพรหมเมศ เกม นี่ครับ ไม่มีใครยอมใครแล้วครับอย่างนี้ครับเกมเปิด 100% ครับดูครับยก3อัดขวาไปที่หนึ่ง นี่ครับ เดินเข้าหาเพชรพรหมเมศออกขวาไม่ถึง สันโคกลางไต่หนองกี นี่ครับสองอาจารย์ใหญ่จาก หนองกีแล้วก็โคกกลางครับดูครับ รัดไว้ ตีขวามา พรมงคล ดูครับขวาไปพรมงคล ยัดขวาคืนเพชรพรหมเมศพรมงคลตีขวาเพชรพรหมเมศยัดขวาคืนขวามาครับพรมงคล เพชรพรหมเมศตีซ้ายอยู่หน้าบ้านตัวเองครับ มาสู้กันต่อครับ ขยับขยับ เอาขวาไป พรมงคล ซ้ายมาเพชรพรหมเมศ นี่ครับ เหน็บซ้ายไปทีหนึ่ง แป เพชรพรหมเมศเดินเข้าหา ตีขวาที่หนึ่งโต้ขวาคืนพรมงคล โอ้โหนี่ครับ ต่างคนต่างไม่ยอมนะครับนี่ครับ ขวาไปพรมงคล ขวามาครับพรมงคล ตีขวาไปครับเพชรพรหมเมศ รัดไว้นี่ครับตีขวามาครับเพชรพรหมเมศ โอ้โหคนละแข้ง บีดมาตีขวาครับพรมงคล เด้งขวามาครับพรมงคลเด้งขวามาครับพรมงคล เด้งซ้าย ขวามาครับพรมงคลตีขวาคืนเพชรพรหมเมศตีขวามาเพชรพรหมเมศซ้ายคืน นี่ครับ ดูครับ รัดไว้ตีขวามาครับเพชรพรหมเมศตีขวาคืนพรมงคล เพชรพรหมเมศขวางไว้เหน็บขวาไปทีหนึ่ง ตีซ้ายมาครับเพชรพรหมเมศ เจอพรมงคลบีดมาเสียบซ้ายคืนครับโอ้โห นี่ครับ ปีเร่งกองรัวยกสุดท้าย แดงเพชรพรหมเมศน้ำเงินพรมงคล ขอโทษกันไม่เป็นไร น้ำเงินครับ พรมงคล อบต.สระตะเคียนเอาชนะไปโดยคะแนนครับ